สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกันที่ช่อง วี เค ตะลอนทัวร์นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำอาหารสำหรับคนที่ work from home อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เนาะ เราก็จะพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ นั่นก็คือข้าวผัดกระเทียมค่ะ วันนี้เราวัตถุดิบหลักๆเนาะ เราก็จะมีข้าว ข้าวนี้สามารถก็ซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมกระเทียมนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพริกไทยดำ อันนี้ก็จะเป็น ผักต้นหอมผักชีนะคะ วัตถุดิบก็จะมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราลองไปทำกันค่ะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทุกคน เริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะ เราก็ตั้ง น้ำมันให้ร้อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมลงไป กระเทียมนี้เป็นกระเทียมโทนนะคะ เราก็มาหั่น ให้มันเป็นชิ้นๆนะ เราก็ใส่ลงไป แล้วก็ ผัดให้กระเทียมมันเหลืองสักครู่นะคะ พอกระเทียมเราเริ่มเหลืองนะคะ เราก็จะเติมข้าวลงไปเลย ใส่ข้าวลงไปผัดได้เลยนะคะ ผัดข้าวลงไปเลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ เขาเรียกอะไร ซอสภูเขาทองเนาะ หยดลงไปเล็กน้อย แล้วก็ ซอสหอยนางรมนะคะ นิดหน่อย อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะทุกคน อยากใส่อะไรก็ใส่ แล้วเราก็ผัดให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เติมพริกไทยป่นลงไปหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ พอใส่ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่ต้นหอม ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน สักแป๊บหนึ่ง นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักใส่จานนะคะ ทุกคน อ่า เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ตักใส่จานแล้วก็รับประทานได้เลย เมนูง่ายๆนะคะ